แน่มะขาม มะขามไปไหน เล่นโซฟา เออ สวยค่ะ สวยค่ะ คุณมะขาม คุณมะขามจะกัดโซฟาดิฉันไม่ได้นะคะ มา อันนี้เร็วๆ น่ะ ลีลา ทำไม เล่นอะไรตรงนั้น ฮะ มะขาม แหน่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  มาแอบดู เกาด้วย แต่งตัวดิ แต่งตัวดิ แต่งตัวหน่อย แต่งตัว แต่งตัวแบบเมื่อกี้เนี้ย ทำไม มาหยั่งเชิง ว่าอีแม่จะดุหรือเปล่าใช่ไหม ถ้าไม่ขามไม่กัด มะขามไม่กัด อีแม่ก็จะไม่ดุ แล้วว่าเอาตูดไถไปอย่างนั้นแหละน่ะ ฮะ แล้วฉันก็ต้องซักน่ะนะ ฮะ มะขาม ไม่ไปไกลนะ อันนี้มาตรงนี้เร็วๆ อ่ะ อย่าแทะ อย่าแทะ ให้เล่นไม่ให้แทะ เล่นก็เล่นดีๆสิ อย่าแทะ อย่ากัด ขี้เกียจเปลี่ยน รู้ป่ะ แล้วถุงเสื้ออีแม่ ดูมัน อะไร ถุงเสื้อ เสื้ออีแม่ ไม่ใช่เสื้อของขามหรอกนะ อย่ากัดนะ เสื้อขาดนะ เอา เอา ถ้าแบบนี้กงเลย แบบนี้กงเลย ไปเลย กง กง เร็วๆ กงเลย จะเข้าไปซอกโซฟาตรงนั้นไม่ได้ ลงมา กง กง แม่บอกกง กงยังไง ยังดื้ออีก ไปเลย กง ไปเล่นปั่นเลย เข้าไปซอกตรงนั้นไม่ได้ อันตราย ไปเลย ปั่นไปนั่นแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนผลไม้ให้